กี่โมงเนี่ย โห สามทุ่มแล้วเหรอเนี่ย
เซนทำการบ้านเสร็จยังเนี่ยเห็นเล่นแต่เกมนี่ก็สามทุ่มแล้วนะ
เอิม ทำเสร็จแล้วครับพี่ดีม
แน่ใจนะว่าทำเสร็จแล้ว
แน่ใจครับ
อืม งั้นก็รีบขึ้นไปนอนได้แล้วพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนอีก
ครับพี่ดีม ทำยังไงดี กันบ้านยังทำไม่เสร็จ ถ้าพี่ดีมรู้อ่ะต้องโดนดุแน่ๆเลย
เซนยังไม่ตื่นหรอพึ่ง
เดี๋ยวหนูขึ้นไปตามให้ค่ะ เซนตื่นยังเนี่ย จะสายแล้วนะ เซน เซน
พี่พึ่ง
เป็นไรเนี่ยเซน ทำไมตื่นสายจัง
ผมปวดหัวนิดหน่อยครับ
อ้าว เซนไม่สบายหรอ ทำไมตัวอุ่นๆน่ะ ไปหาหมอไหม
ไม่เป็นไรครับ นอนพักหน่อยก็ดีขึ้น
งั้นวันนี้เซนก็ลาหยุดสักวันเนาะ
ครับ ทำไงดีเนี่ย การบ้านก็ยังทำไม่เสร็จ ถ้าไปโรงเรียนก็ถูกครูตีแน่เลย ถ้าบอกความจริงพี่ดีมต้องโดนดุอีก ฮึม
ดีขึ้นแล้วเหรอเซน
เออ ดีขึ้นแล้วครับ
เดี๋ยวพี่ออกไปข้างนอกก่อนเซนอย่าลืมเอาขยะไปทิ้งให้พี่ด้วยนะ
ครับพี่ดีม
อืมพี่ไปแล้ว
เซน พี่ดรีมไปไหนอ่ะ
อ๋อเพิ่งออกไปเมื่อตะกี้นี้เองครับ
อ๋อ อืมอืม
พี่พึ่งครับ
หืมว่าไงเซน
เอ่อพี่ดิมบอกว่าให้เอาขยะไปทิ้งด้วยครับ
อ้าว แล้วทำไมเซนไม่เอาไปทิ้งล่ะ ปกติเซนเป็นคนทิ้งนี่
อ๋อไม่รู้สิครับสงสัยขยะมันคงจะหนักพี่ดิมเลยบอกให้พี่เอาไปทิ้ง
อ้าวเหรอ โอเค
ดีจังให้โกหกพี่พึ่งก็เชื่อแล้ว อย่างเงี้ยเราก็สบายเลยสิ
เอ้าเพิ่งจะไปไหนอ่ะ
ไปทิ้งขยะค่ะ
อ้าว ทำไมเพิ่งเอาไปทิ้งล่ะพี่เป็นคนให้เซนเอาไปทิ้งนะ
ก็เห็นเซนบอกว่าพี่ดรีมฝากให้หนูเอาไปทิ้ง เพราะว่ามันหนักเซนถือไม่ไหว แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวหนูเอาไปทิ้งเองก็ได้
อืม
โหถ้าโลกเรามี ยู เอฟ โอ อ่ะน่าจะสนุกนะเนี่ย รู้แล้วว่าจะโกหกอะไรพี่ดีมดี พี่ดีมครับพี่ดีม
ว่าไงเซนมีอะไร
คือผมเห็น
เห็นอะไรก็รีบพูดมาสิพี่ต้องรีบทำงาน
ผมเห็น ยู เอฟ โอ ครับพี่ดีมไม่ถึงหน้าบ้านเรา
โถเซนพี่ก็นึกว่าจะมีอะไร ดูการ์ตูนมากไปละสิ
พี่ต้องเชื่อผมนะครับผมจริงๆไปดูเร็วพี่
ยู เอฟ โอ มันจะมีจริงได้ไงล่ะไปเล่นที่อื่นเถอะพี่จะทำงาน
ผมไปดูคนเดียวก็ได้ ช่วยด้วยพี่ดีมช่วยผมด้วย
เฮ้ยเสียงเซนนี่
พี่ดีมช่วยผมด้วยพี่ดีมช่วยผมด้วยพี่ดีม
ฮะเอเลี่ยน เซน เซนเซนอยู่ไหนเนี่ย ถูกเอเลี่ยนจับตัวไปแล้วเหรอ
ก็เอเดนฝ่าลมได้ไงพี่ดีมเราดีมากเพื่อน แล้วก็บอกว่าไม่เชื่อเรื่องแบบนี้
เซนหายไปไหนเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ยพี่ดีม พี่ดีม พี่ดีม จะเป็นอะไรนะพี่ พี่ดรีม ผมโกหก ผมขอโทษ อย่าไปเลยนะครับพี่ ผมจะไม่ทำอย่างนี้อีกแล้วครับ ผมขอโทษครับ พี่ดรีม เออเลือดกินไม่ได้ นี่มันเลือด
นั่นมันไม่ใช่เลือด มันคือน้ำแดง
พี่ดรีม พี่ดรีม ไม่เป็นไรเหรอ
จะเป็นอะไรได้ไง พี่ไม่ได้โดนรถชนจริงๆสักหน่อย
นี่หมายความว่าไงอ่ะพี่ดรีม
ก็หมายความว่าเซนโดนหลอกไงล่ะ
พี่รู้ตั้งแต่แรกแล้วแหละว่าเซนแกล้ง
พี่ดรีมต้องตกใจแน่
ได้ จะแกล้งกันแบบนี้ใช่ไหม เป็นไงล่ะ โดนหลอกบ้างรู้สึกยังไง
แต่พี่แกล้งแรงไปนะครับ ผมคิดว่าพี่โดนรถชนจริงๆ
แล้วถ้าเกิดพี่โดนรถชนขึ้นมาจริงๆอ่ะ จะเป็นยังไงล่ะ
แล้วถ้าเซนโกหกจนเป็นนิสัย แล้วคนอื่นเขาเกิดเชื่อขึ้นมา ถ้ามันเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นน่ะ แค่เพราะว่าเซนโกหกเพื่อความสนุกเนี่ยนะ
ผมขอโทษนะครับ ที่โกหกแบบนี้
ตอนนี้เราเป็นเด็ก เซนอาจจะคิดว่าการโกหกมันเป็นแค่เรื่องสนุก แต่มันไม่ใช่เรื่องดีเลยนะ ที่พวกพี่ทำอ่ะ ก็เพราะอยากให้เซนรู้ว่าผลของการโกหกมันเป็นยังไง
ผมรู้แล้วครับ ต่อไปผมจะไม่โกหกอีกแล้ว
อืม แค่เซนคิดได้ก็ดีแล้วแหละ
ผมตกใจจริงๆนะครับ
ขวัญเอ้ยขวัญมา
ไป เข้าบ้านเถอะ พี่ตัวเหนียวหมดแล้วเนี่ย
ปะ
DING DONG DAD.